ฟีเจอร์การเพิ่มลดคะแนน โดยการเพิ่มลดคะแนนสามารถทำได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 การให้คะแนนแบบแมนนวล วิธีที่ 2 การให้คะแนนแบบอัตโนมัติ การให้คะแนนแบบแมนนวล เริ่มต้นจากกดที่ขีด 3 ขีดมุมขวาบน หรือปุ่มเมนูทางลัด เลือกการเพิ่มลดคะแนน จัดการสมาชิก รายการฝาก โดยวิธีนี้สามารถค้นหาข้อมูลลูกค้า เช่น ID ชื่อนามสกุล หรือหมายเลขโทรศัพท์ และกดค้นหาสมาชิก เมื่อพบข้อมูลแล้ว เลือกเพิ่มลดคะแนน โดยการให้คะแนนสามารถตั้งค่าวันหมดอายุได้ ระบบสามารถแนบไฟล์รูปภาพ ได้ไม่เกินจำนวน 3 ไฟล์ภาพ เช่น หลักฐานเพิ่มเติม สลิปการโอนเงินจากลูกค้า สามารถเพิ่มหมายเหตุที่สำคัญได้ เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับการใช้ระบบการให้คะแนนแบบแมนนวล การใส่หมายเหตุจะช่วยให้ทีมแอดมินทราบที่มาของการปรับคะแนนได้ ใช้เฉพาะกับลูกค้าที่มีประวัติชัดเจนในระบบ เพื่อป้องกันความผิดพลาด กดตกลง ข้อมูลคะแนนจะอัปเดตแบบเรียลไทม์ทำให้ลูกค้าสามารถเช็คคะแนนได้จากหน้าโปรไฟล์ทันที วิธีที่ 2 การให้คะแนนแบบอัตโนมัติ คือการให้ลูกค้าสแกน QR Code ของทางร้านได้แบบอัตโนมัติ กดที่ขีด 3 ขีดมุมขวาบน เลือก QR Code ถาวร สร้าง QR Code ถาวร โดยทางร้านสามารถตั้งค่าเงื่อนไข ชื่อ QR Code จำนวนคะแนน กำหนดวันหมดอายุของคะแนน การจำกัดจำนวนครั้งที่สแกน การจำกัดจำนวนต่อครั้งต่อผู้ใช้ การจำกัดจำนวนครั้งต่อคนต่อวัน และกดปุ่ม On สำหรับการตั้งเงื่อนไข จำนวน QR Code ที่สร้าง สามารถสร้างได้ไม่เกิน 12 QR Code ต่อครั้ง ใส่ข้อมูลหมายเหตุ และกดตกลง การเพิ่มคะแนนจากยอดชำระโดยให้ลูกค้าเป็นผู้สแกน เลือกเมนูทางลัด สร้าง QR Code คะแนนจากยอดชำระ ระบุจำนวนเงิน ระบุวันหมดอายุของคะแนน ระบบสามารถแนบไฟล์ภาพได้ เช่น สลิปหลักฐาน เพิ่มได้ไม่เกินจำนวน 1 ไฟล์ภาพ สามารถเพิ่มหมายเหตุได้ กดสร้าง QR Code เพื่อให้ลูกค้าสแกน หลังจากที่ลูกค้าสแกน คะแนนจะอัปเดตแบบเรียลไทม์ เพียงเท่านี้ก็จะได้ QR Code เพื่อให้ลูกค้าสแกนได้อย่างรวดเร็วได้แล้วค่ะ